ปลูกบนพื้นที่ซ้ำซาก ครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ ปีนี้จะปลูกอีกนะครับ ท่านผู้ชมติดตามมานะครับ เพื่อมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้กันนะครับ นี่นะครับ มาดูผลผลิตนะครับ ตัดครั้งแรกนะครับ กับฟักเขียวของเรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้องล้างทำความสะอาดก่อนจะออกสู่ตลาดนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ราคาใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับล้างยังไม่หมดเลย ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลายกิโลอยู่นะครับ น่าจะร้อยกว่ากิโลนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สีสวยมากเลยนะครับ ทรงผลก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับกับการปลูกผักผิดฤดูกาลนะครับ นอกฤดูกาลถึงมันไม่ดกเท่าที่เราปลูก